ทำไมมันเบาจังวะพี่ต่อ
และช่วงนี้ช่วงค่ำๆนะครับวันนี้วันที่สิบสาม เมษายนสองพันห้าร้อย หกสิบแปดนะครับ
ผู้สาวอ่ะเห็นผู้สาวอ่ะ
เทศกาลสงกรานต์บ้านเรานะครับ ตอนนี้กำลังคึกคักเกินเลยนะครับเล่น พ่อค้าแม่ค้าก็ขาย ก็มีฝั่งทางโน้นนะครับสองฝั่ง เข้ามา เล่นสงกรานต์เล่นสาดน้ำ รถลาก็สัญจรนะครับ ธรรมดานะครับสนุกสนุกนะครับไม่ได้เล่นแบบ พ่อค้าแม่ค้าก็เริ่มคึกคักเลยนะครับ ไม่เข้าไปเล่นน้ำกับเขา <laughs> ช่วงนี้เป็นช่วงเย็นๆก็ จะขายดีหน่อยนะครับ นี้ก็มีร้านแฮมเบอร์เกอร์นะครับ ลุงแกก็มานั่ง ช่วงนี้กำลังเย็นครับ ไม่ร้อนเท่าไหร่ เนี่ยครับประเพณีบ้านเรานะครับประเพณีสงกรานต์ของไทยครับ สนุกและเฮฮา ปีนี้คึกคักตั้งแต่เริ่มต้นเลย พ่อค้าก็คึกคัก ดูตามเส้นทางนะครับ พ่อค้าขายลูกชิ้นนี่ขายดีนะครับช่วงนี้